สนับสนุนโดยเผาซูเปอร์ สะอาดขึ้นฆ่าเชื้อไวรัส เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ดี ครบ คุ้มเวอร์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่คมชัดลึกบันเทิงอยู่กับเราสองคนเช่นเคยดิฉันปริมมุกระวีและคุณฟีรัศนนท์ค่ะ
ถูกต้องเลยครับผมในรายการเนชั่นทันข่าวเที่ยงนะฮะกลับมาอัปเดตความบันเทิงรวมถึงงานประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ สิบแปด กัน วันนี้นะครับเรามาเริ่มต้นกันที่ สอง หนุ่มคู่จิ้นนะครับที่มีรายชื่อเข้าชิงในงานประกาศรางวัลของเราในประเภท
ค่ะ
Popular Vote กันสักหน่อยนั่นก็คือหนุ่มมิกและก็หนุ่มเอิร์ธนั่นเองฮะ
โอ้โห มาแบบฟินๆเลยใช่ไหมคะเปิดรายการมา
ถูกต้องครับใช่แล้วนะฮะที่ล่าสุดนั้นทั้งคู่นะฮะก็มีซีรีส์เรื่องใหม่ออกมาให้ชมกันแล้ว
ค่ะ
กับซีรีส์เรื่องพินัยกรรมกามเทพนั่นเองนะฮะที่เป็นซีรีส์ที่หลายคนนั้นกำลังจับตามองกันอยู่และก็วันแรกในการออกอากาศ
อืม
โอ้โหเทรนด์ Twitter เนี่ยพุ่งขึ้นอันดับหนึ่งของประเทศไทยรวมถึงติดเทรนด์โลกเลยทีเดียวครับผมสำหรับพินัยกรรมกามเทพนะฮะที่ออกอากาศให้ชมกันไปตอนแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นั้นแน่นอนว่าจากการรอคอยของแฟนๆทั่วโลกนั้นดันให้แฮชแท็กพินัยกรรมกามเทพนั้นนะครับติดเทรนด์ Twitter อันดับหนึ่งของเมืองไทยไปครองแถมแฟนๆอินเตอร์นะครับยังร่วมเล่นแฮชแท็กกันด้วยทำให้พุ่งสูงในหลายประเทศและก็ติดอันดับโลกเลยทีเดียวครับแต่เพราะว่าสตรีมมิ่งนั้นมีให้ชมกันในประเทศไทยอย่างเดียวนะครับ
อืม
ทำให้แฟนๆต่างประเทศนั้นไม่ได้ชมนี่ก็เลยมีเสียงเรียกร้องนะฮะให้ต้นสังกัดนั้นได้ออกมาพิจารณานะครับเอาเป็นว่าตัวอย่างนั้นน่ารักมุ้งมิ้งขนาดไหนไปชมกันครับ
ค่ะ ค่ะ
ไอ้กรณ์ เราเป็นเพื่อนกันมากี่ปีแล้ววะ
ตั้งแต่เจ็ดแปดขวบอะตอนนี้ก็ยี่สิบสองปีละ
กูดีใจนะเว้ยที่มีมึงเป็นเพื่อนอ่ะ
กูก็เหมือนกัน
ฉันตั้งชื่อให้แกว่ากระถินนะ
นี่มึงเอาชื่อนี้จริงเหรอวะ
ก็ลูกกูอ่ะ กูจะตั้งชื่อเนี้ย มึงจะทำไมวะ
ฉันสัญญานะ ว่าฉันจะเลี้ยงลูกแก ให้เหมือนกับที่พ่อฉันตั้งใจเลี้ยงแกเลย ผมจะดูแลฟาง ดูแลแม่ ดูแลน้องให้ดีที่สุดนะพ่อ
ทำไมวะไอ้กรณ์ทำไมพ่อกูถึงยกหุ้นให้มึงอ่ะ มึงหวังจะสูบเลือดสูบเนื้อพวกกูเหรอ หรือว่าที่มึงมาบ้านกูบ่อยๆอ่ะ เพราะมึงหวังจะมาประจบพ่อกูเหรอ ลินก็รู้ไม่ใช่เหรอพี่เกลียดมันอ่ะ แล้วลินจะโทรไปหามันทำไม
วินพาน้องไปไหนลูก
พี่จะไปคุยกับมันให้รู้เรื่องเลย วันเนี้ยเราจะต้องจบกับมัน
ก่อน ไอ้เชี่ยก่อน
กูไปอยู่ในร่างลินได้ไงวะเนี่ย
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมก็สามารถร่วมเชียร์ร่วมโหวตหนุ่มๆกันได้นะคะ
ครับ
เพราะว่าเขาเข้าชิงในงานประกาศรางวัลของเราถึง สอง สาขาด้วยกันค่ะ
ใช่ครับ
และมาต่อกันที่อีกหนึ่งคู่ค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นคู่เพื่อนซี้ที่น่ารักมากๆสำหรับเบนและโฟกนะคะ
ครับ
ได้เดินทางมาพูดคุยกับเราในไลฟ์สดนะคะ
นี่ ครับ
คมชัดลึกอวอร์ด Special พร้อมกับฝากผลงานเพลงนะคะ Day Off เธอคือวันหยุดและต้องบอกเลยว่าบรรยากาศวันนั้นนี่คือฟินมากๆค่ะคุณผู้ชมค่ะจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ
ครับ อืม ถูกต้อง ไปครับ
You my day off ประมาณฝันอยากหยุดกับเธอเรื่อยไปนานๆโดยไม่ต้องมีข้อแม้
You my day off แค่เธอกับฉัน หยุดจนข้ามวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เลยได้ไหม
You my day off ประมาณฝันอยากหยุดกับเธอเรื่อยไปนานๆโดยไม่ต้องมีข้อแม้
You my day off แค่เธอกับฉัน หยุดจนข้ามวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เลยได้ไหมให้ทุกๆวันเป็นแบบเนี้ย
โอ้โห ต้องบอกว่าน่ารักมากๆเลยนะคะ
นี่
คู่นี้
ใช่ครับ
หวังว่าในปีหน้าเนี่ยจะมาเข้าชิงในงานประกาศรางวัลของเราเนาะ
ถูกต้องเลยครับผม แต่คนไหนนะฮะที่อยากจะชมไลฟ์สดของเราครับ วันนี้นะฮะอีกหนึ่งคู่ที่เข้าชิง Popular Vote คมชัดลึกอวอร์ดของเราก็คือ
ค่ะ
จาและก็เฟิร์สนั่นเองนะฮะที่จะมาปล่อยโมเมนต์หวานๆฟินๆกันเวลา สิบห้านาฬิกาตรงนะครับ ผ่านทางคมชัดลึกแฟนเพจของเรานั่นเองครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ แต่ก็อย่าลืมนะคะ เรามี Popular Vote ที่ให้โหวตกันแล้วถึงวันที่
ฮะ
สิบห้า มีนาคมนี้ผ่าน
ครับ
สาม ช่องทางหลักที่ขึ้นอยู่บริเวณด้านหน้าจอตรงนี้เลยค่ะ
ใช่แล้วครับผม แต่สำหรับวันนี้นะฮะเวลาของคมชัดลึกบันเทิงหมดลงแล้วต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ